ค้าเราก็ต้อง
นั่นแหละ
เราต้องมีโปรโมชั่น
แล้วคบมาเรื่อยๆคบมาเรื่อยๆ
ก็เคยอยู่ด้วยกันมา
พี่กัดหัวนมเขาไม่โกรธพี่เลยจ้ะ
อุบะ
ทำไมคุณภาพ
เออ
ทำไมต้องให้กูสอนทุกเรื่องเลยวะ
เอาขอโทษเลยขอโทษก่อน
ผม
พี่แจ๊คขอโทษด้วย
ขอโทษค่ะไม่ใช่ชอบกูเขาบอกพี่หลุยดีก็หลายคนแต่สำหรับกู ไม่ดี
ไม่ดี
อันนี้คบไม่ได้ ไอ้หวานพี่เนี่ยโอ้โห
เอาเลยเหรอ
พี่ไม่ได้พูดทักทายเลยสำหรับพี่โอ้โห
ก็มึงไงช่องมึงก็ถามแต่ประวัติไงกูจะเป็นอะไรล่ะ
ไม่ก็ถามไปว่าชีวิตคนเรามันก่อนจะมาถึงวันนี้อ่ะ
ไม่แน่นั่ง
ไม่แน่นอน
ดูวะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คำพูดคนนี้เป็นคนทำพิธีมีรถใหม่จะบ้านใหม่เขาจะมาทำพิธีให้จริง
เป็นคนเจิมให้เป็นคนขับคนแรกคือคนแรกเลยใช่ไหม
ๆใช่ใช่
แต่เขาบอกว่าพ่อแม่ดีที่สุด
ทั้งแม่ยายทั้งแม่พี่
แม่พี่แจ๊ดวันนั้นงานลิเกพี่บอลแม่พี่หมดตังค์ไปหลายน่ะ
ไม่ใช่ตังค์เขาอยู่แล้วเขาไม่ซีเรียสอะไร
เปิดรายการ
ตังค์ลูก
ก็เขาไม่เปิดน่ะ
ไม่เปิดก็ได้
ไม่ต้องเปิด
เปิดก็ได้
สวัสดีครับนายจี๊ด Channel นะครับ
ครับมันเลี้ยวอย่างเงี้ยก็เปิดนะก็เปิดแล้วนี่ไง
สวัสดีครับผมว่านายจี๊ด Channel วันนี้มาก่อนพี่แจ๊ดแหละ
ครับ
ก่อนไปตลกพี่แจ๊ดทำอะไรมาก่อน
รีบปะเนี่ย รีบใช่ไหม
เกรงใจแขกก็คนเยอะ
อ๋อสมัยก่อนพี่มีความผูกพันกับสยามสมัยก่อนใช่ตอนป .4 อ่ะเราอยากเล่นตลกกระยากแต่ว่ามันไม่ถึงเวลาตอนนั้นเนี่ยพี่ขายพวกรถผลไม้อ่ะตั้งแต่เด็กนะตั้งแต่ป .4 อ่ะรถเข็นผลไม้อ่ะ
ขายผลไม้
20 บาทอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ดิรถเข็นเลยเป็นตู้เลยอ่ะขอตั้งพ่อมาแล้วก็เข็นมาขายที่สยามด้วย
อ๋อพี่เข็นขายที่นี่ก่อน
แล้วทีเนี้ยพอมันเริ่มขายดีอ่ะพี่ก็ทำแฟรนไชส์ทำเป็นแบบรถเข็นแฟรนไชส์อ่ะก็เพื่อนๆมาเนี่ยขายซอย2ซอย3ซอย4อะไร
ที่เราเห็นรถเข็นผลไม้ที่คนอยู่
แต่นั้นเซ้งไปแล้วตอนนั้นสมัยป .4 ตอนนั้นป .4 ของพี่หมดเลยนะ
ตอนยุคนั้น
7 สาขารถเข็นผลไม้อ่ะ
ที่เราเห็นตอนนั้นเมื่อก่อนนี้ของพี่แจ๊ดหมดเลยอ่ะ
ใช่
แต่ตอนนี้คือเซ้งมาแล้ว
เซ้งไปแล้วก็คือก็จะอาจจะเป็นคนอื่นมาขายแทน
แต่เราตอนนี้มันเป็นตกอยู่ที่มือของใครนะใครเป็นเจ้าของไม่รู้นะ
ไม่มีเลยร้าน
แก้วมังกรแก้วมังกรเนี่ยพี่ส่งออกแก้วมังกรนะลูกไอ้แก้วมังกรว่าที่เป็นเม็ดอ่ะ
รู้จักค่ะ
พี่เป็นคนนำเข้ามาขายแล้วไปส่งออกทีอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ตอนป .4 ตอนนั้นที่ไทยไม่มี
คือพี่
แต่พี่มีสวน
อ๋อเป็นสวนของพี่เอง จากรถเข็น ไปปลูกสวนแก้วมังกรของตัวเอง
ใช่แต่ไม่เคยเล่ารายการไหนฟังนะ
นี่ถือว่าโชคดีของเรานะคือคนชอบมองว่าเฮ้ยตลกแล้วแต่คนเนี่ยมันจะผ่านอะไรมามั่งอะไรเงี้ย
ใช่ นี่ใช่แต่บางทีเราไม่ต้องพูดก็ได้ไงเราไม่ไปพูดได้เท่าที่พูดอ่ะจริงๆอ่ะ พี่สอนพ่อเล่นตลกนะ ไม่มีนี่ก็ไม่มีใครรู้นะ
คุณ พระดมนี่เล่นตลกไม่เป็นเลยเอางี้ดีกว่า
ไม่ไปเลย
พอแบบพอรู้บ้างไหมแบบพอรู้อะไรเงี้ยหรือว่าชอบดู
รู้เป็นลิเกอ่ะพ่อเป็นลิเกตอนนั้นน่ะ
เป็นแค่ลิเกแต่ตลกไม่ได้ไม่เกี่ยวเลย
เขาเป็นตลกมาก่อนอยู่แล้วแล้วเขาคลอดพี่มาเขาเป็นตลกอยู่แล้วแหละตอนนั้นจะไปโรงเรียน
อืม อ่า ครับ
กำลังจะไปโรงเรียนใช่ป่ะเสร็จปั๊บพี่กำลังจะผูกเชือกรองเท้ากำลังผูกเชือกรองเท้าตอนนั้นประมาณป.1 มั้ง
อ๋อช่วงป.1 แล้ว
กำลังจะผูกเชือกรองเท้า
อ่ะ ย้อนไปปหนึ่งก่อน
ป.1 เดี๋ยวก็เล่าไปสเปซสปาไปนั่นแหละ
เออก็จับเอา
พี่กำลังผูกเชือกรองเท้าแล้วพี่ก็เล่นมุกคนเดียวไงพี่ก็คุยกับรองเท้าอะ ชีวิตกูไม่เคยก้มหัวให้ใครนะนอกจากมึงพ่อหัวเราะบอกขอไปเล่นได้ไหมเนี่ยพ่อพี่อะ
นี่พ่อเอ่ยปากขอมุกจากพี่เลย
ตอนป.1 อะ
สุดยอด
ขอไปเล่นแล้วไปเล่นคาเฟ่มันบึ้มใหญ่เลยเขามาเล่าให้ฟัง
ทีนี้ก็มาขอมุกพี่ตลอดแล้วพอมันได้ไปแล้วนะ
ใช่ ก็ ใช่ จริงแล้วบอกพ่อไปคิดได้ไงเนี่ยนู่นนี่นะแต่พี่บอกว่าพ่อไม่ต้องบอกแล้วว่าหนูเป็นคนคิดให้อะไรเงี้ย
เดี๋ยวมันจะว่าเขาจะดูไม่ดีเราลูกกันนะมันไปสอนพ่อ
ใช่ ใช่ไปสอนพ่อได้ไงสอนมาตลอดอะ
แต่เราก็ให้เขามาตลอด
ทางกระเทยสอนหมดพ่อทาง
มียังไงทางเทสอนยังไง
กระเทยบอกให้เขาเล่นธรรมชาติจะไปเล่นแบบอย่าไปท้าพี่ลงนะตอนนั้นอะ
ตลกไหม
อย่าไปท้าพี่ลงก็แต่แล้วแต่คนนะเล่นไม่เหมือนกันหรอก
ตลก อ๋อ แต่พี่ก็สอนให้พ่อในทางกระเทย
สอนตาแต่เล่นธรรมชาติใช่เพราะอายุเยอะมันไปเล่นแบบอย่างนั้นมันเยอะไม่ได้มันดูอีเดียนะ
มัน
แต่พอเขาอายุเยอะแต่ถ้าเป็นวัยรุ่นอะเล่นได้
ชีวิตคนเราไม่เหมือนกันเห็นไหมบอกแล้วถ้ามาสัมภาษณ์เขาเนี่ยเขาผ่านอะไรมามากกว่าคนอื่นนะ
ใช่
ผมจะประสบความสำเร็จเนี่ยมันต้องผ่านอะไรมาเยอะนะพอมามีชื่อเสียงพี่ไปเจอพี่แจงที่ไหน พี่แจงอะพี่ไปเจอเขาที่ไหน
อ่ะพูดไม่เคยพูดรายการไหนเหมือนกันนะ
อ่ะพี่พูดเลย
พี่เจอพี่แจงที่เดอะลอร์ดเป็นอาบนวด
อ๋อคือพี่แจงไปขายข้าวหรือไปอะไรในนั้นยังไงพี่
ทำงานเลยในนั้นเลย
จะบ้าเหรอ
จริงๆ
เอาเลย
จริงๆ
ไม่ใช่
จริงๆใช่
เอาพี่ก็ไปเจอเขา ยังไงพี่
ก็เลยพบรัก
แจงนี่เคยฮะ
พบรัก
พบรักพี่กลับไปเที่ยวเล่นๆแหละที่แรกไม่คิดอะไรเลย กลับไปเที่ยวเลยโอ้โหพี่แจง 8,000 นะพี่แจงอะ
8,000 เลยเหรอ
ตอนนั้น 8,000 สมัยนั้น 8,000 แพงนะหมอนวด 8,000 แพงนะ
ทำไมเขาราคาสูงเขาพรีเมียมมาเลยไงหรือ
เขาพรีเมียมเขาก็ยังวัยรุ่นอยู่ด้วยแหละ
แต่สาวๆนะ
มัน ราคามันได้
อืม
ใช่ก็เลยนั่นแหละวันนั้นแหละแต่วันนั้นเราซื้อเขาเราซื้อเขากิน
อืม
มันยังไม่ได้ผูกพันอะไรเงี้ย ติดใจไปซ้ำ
อ๋อพี่อีกรอบนึง
เลยทีเนี้ย
อ๋อเฮ้ย
ไปซ้ำแล้วทีนี้ไปซ้ำไปที่บอกอ่ะพี่บอกพี่แจงว่าอ่ะเช็คเดี๋ยวจ่ายตังค์เลยนะครับตอนนั้นพูดครับผมมันอยู่
อืม อ๋อพูดเพราะนะ
เออ ใช่พูดเขาบอกไม่เป็นไร
เออ
5,000 ตั้ง 5,000 ก็ได้
โอ้มีลดราคาให้ด้วย
ลดราคาให้เอ้ยแสดงว่าเอ้ยแปลกๆแล้วทำไมอยู่เราซื้อเขาอะ
นี่ก็นี่ ปกติมันไม่มี
เออเราซื้อเขาแล้วอยู่เขามาลดให้เรามันแปลกแล้วทีเนี้ย
เออ
มันแปลกแล้วเอ๊ะหรือว่าเราไปแจมจัดให้แจมเข้าอะไรเงี้ยไม่เหมือนลูกค้า
เออ หรือว่ามีใจเนี่ยเราคิดเงี้ย
เออตอนยังไม่ได้คิดขนาดนั้นก็กลับมาบ้านห่างไป2 วันซ้ำอีก
ไปอีกแล้ว
ไปซ้ำอีก
โอ้โห
ไปซ้ำอีกรอบนี้รอบ3นี่เหลือ เหลือ 3,500
ลดจากผมไม่ได้มันครึ่งครึ่งเลยเนี่ย
ใช่ผมแปลกแล้วทั้งนี้ชอบเราแล้วแต่ว่าชอบเราแล้ว
เออ มีใจแล้วล่ะ
ไปเที่ยวจนฟรีอ่ะฟรี3 รอบมั้งแล้ว
แล้วไม่มีใครรู้หรอว่าเขาฟรีเขาอะไรเงี้ย
ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้
จริงไหมเจ๊รอบที่3 3,500เนี่ย
ใครบอกรอบที่สามเราต้องให้เขาฟรีเขาเราต้อง entertain ลูกค้าเราก็ต้องแถมเราต้องมีโปรโมชั่น
นั่นแหละ แล้วคบมาเรื่อยๆคบมาเรื่อยๆ
ก็เคยอยู่ด้วยกันมาตลอด
พี่กัดหัวนมเขาไม่โกรธพี่เลยจ้ะ
อุบาท
พอแล้ว นี่มึงจะครึ่ง EP แล้วไม่มีความจริงเลยไอ้บ้า
คือเอาที่ผ่านมาผมว่าคนรู้ชีวิตพี่อยู่แล้วพี่เป็นตลกอยู่
ไอ้นี่ฟังเป็นผู้ฟังที่ดีมากเลยนะดูก่อนได้ครับ
เขาก็ชอบนะ
ค่ะ
เขาแต่งตัวเท่มาก
สวัสดีครับพี่
ค่ะ
แต่ตัวแนวพี่
ใช่ใช่
ทำไมพี่ นี่คือราคา
ราคาลูก <laughs> เขามาดู
อันนี้ผมถามปัจจุบันเลยดีกว่าเพราะว่าประวัติพี่เนี่ยผมว่าคนรู้อยู่แล้วพี่แจ๊สเป็นตลกมาก่อนเป็นอยู่กับพ่อดมอยู่กับชวนชื่นเป็นตลกเนี่ยมันรู้อยู่แล้ว
ก็ไปดู ดู Google ก็ได้
ร้านเนี่ยพี่เปิดอันนี้คือถามแบบตรงๆเลยนะพี่เปิดเพราะเสื้อมันเต็มบ้านหรือพี่มีความฝันว่าอยากเปิดร้านเป็นเสื้อของตัวเอง
พี่เขาที่ทำบ้านเขาเปิดทำร้านสูทเขามีร้านสูทหลายสาขาอยู่แล้ว
อ๋อ
อยู่ๆเขาก็มาทำบ้านกูแล้วเขาบอกว่า เฮ้ยพี่มีชั้น2ว่างนะที่สยามอะ
อืม
อยู่คุยไปคุยมาแกก็ เอาก็ คือคุยแผนๆไว้ทีแรกอะอยากเอาของมาเทส
ค่ะ อืม
เพื่อแบบว่าเราซื้อของเนี่ยซื้อของมา ไม่รู้ไปขายที่ไหนอะก็เปิดร้านมันซะเลยดีกว่าเพราะกูใส่เบื่อแล้วเสือกเก็บไงเบื่อแล้วไม่เสือกขายไงก็เลยตัดสินใจ เอาวะเสื้อได้มีหน้าร้านด้วยเสื้อแบรนด์ได้มีหน้าร้านด้วยแล้วก็ตอนนี้ตั้งเป้าใหม่ว่าตรงนี้ว่าพี่อยากจะดันแบรนด์ JVK อ่ะอยากรู้ว่ามันไปสุดได้ถึงไหนจะทำเต็มกำลังแล้วไม่ได้ทำแค่เสื้อยืดแล้ว
อืม
จะทำแบบอื่นด้วย
ค่ะ เป๋า
ฮะ
ทำหลายๆแบบใช่ไหม
กระเป๋าอะไรว่าไป
ใช่ใช่หลายๆแบบมันอาจพัฒนาจนไม่มีมันควรจะมีรองเท้าผ้าใบบ้างมันควรจะมีแหวนมีสร้อยมีแว่นมันควรจะมีอย่างนั้น
ใช่ใช่มีกระเป๋ามีอะไรมีให้หมด
พี่แจ๊คก็ทำรองเท้าแตะไปแล้วนี่ใช่ไหมล่ะรองเท้าแตะไปแล้ว
เค ย
หมดแล้วด้วย
ใช่หมดไปแล้ว
ไม่ได้ซื้อใส่ด้วยไม่ทัน
ไม่เป็นไรแต่ทำแบบอื่นมา
แล้วมีเดี๋ยวทำรองเท้าไปอีก
ก็เนี่ยมีจุดมุ่งหมายว่าดูว่าจะดันแบรนด์ตัวเองได้ถึงขนาดไหนแต่ก็มีของที่เราใส่ที่เราชอบด้วยแหละเมื่อก่อนเนี่ยเพราะทำใจไม่ได้แหละถึงจะทับกูตายทุกวันเนี้ย
นี่เอามาหมดแล้วพี่เอาจริง
โอ้โห1/4หนูว่านิดเดียว
ยัง ไม่หมด
ก็ทยอยมา
แต่ก็อยากจะบอกนะบางทีรองเท้ามันเป็นมีไซส์เดียวแล้วเป็นไซส์พี่จริงๆพี่ไม่ได้มาเพื่อแบบมาเป็นการค้าขนาดนั้นอะ
ค่ะ
ใช้คำว่าแบ่งปันดีกว่าเหมือนเสื้อผ้าไทยเราที่เราใส่จริงๆอ่ะเหมือนบางคนเขามาเขาอยากแบบแต่ง feel พี่แจ๊ดอ่ะก็เนี่ยก็เสื้อผ้ากูอยู่เนี่ยหมดแล้วอยู่ที่ว่าชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นไปอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
พี่คิดว่าชีวิตพี่ทุกวันนี้ที่อยู่มาถึงทุกวันนี้พี่ทำครบอย่างที่พี่ตามฝันพี่ยังหมดแล้ว
ครบแล้วแต่เป้าหมายอ่ะมันยังไม่ครบอย่างวงดนตรีอ่ะได้มาแล้ว แต่มันต้องมากกว่านั้นอ่ะมันต้องแบบ
ไปกว่านั้น
กูอยากมีเพลงดังเยอะๆมากกว่านี้เท่าที่ทำได้
ก็ทำไปเรื่อยๆ
ตั้งเป้าไว้ประมาณ5เนี่ยใช่
50 เพลง
ไม่5เพลงตอนนี้เพราะเพลงอื่นมันยังแบบขมุกขมัวยังไม่ชัดเจนแต่ว่าตอนนี้ก็คิดแบบนะทำให้มีความสุขดีกว่า ทำอย่างนั้นมันเครียดทำไมมันไม่นี่ใช่
กดดัน
แต่ร้านนี่คือผมได้มาได้ข่าวว่า
ไปลูก เดิน
เดินได้หนูเดินได้หนู
เดินไปลูกไป
เดินไปเลย
เดินได้ไม่เป็นไรคือร้านเนี่ยพี่เป็นคน
เดินได้ลูกไปลูกไป
เก็บตังค์เพื่อจะมาทำทุนเองทั้งหมด
ก็ใช้ของเขาทั้งนั้นน่ะ
ก็ของพี่หมดเลยเนี่ยของพี่คั้นมาหมดเลยไปดูฟังใครมา
ของที่ซื้อมา
มึงไปดูข้อมูลที่ไหนมา
อ้าวเขาบอกว่า7-8 แสนนะพี่เป็นคนลงทุนเนี่ยกับการทำร้านอ่ะไม่ได้เกี่ยวกับเสื้อผ้าดิทำร้านอ่ะ
อ๋อ ก็จบนะประมาณนั้นไม่รู้เกินป่ะไม่รู้คงมีเกือบ
หนูว่ามีเหยียบล้าน
เกือบเสื้อนี่ก็นั่งคัดเองทุกอย่างแล้วแต่มีน้องๆช่วยด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย
โอ้ทำใจลำบากมากเรื่องเสื้อหนูเห็นหนูยังแบบโอ้โห
แต่ตอนนี้พี่ว่าปล่อยมันไปเถอะเพื่อ พี่มีเป้าหมายใหม่แล้วครับพี่เนี่ยเงินตรงนี้พี่จะได้ไปทำแบรนด์พี่เพราะบางทีบางสิ่งบางอย่างอะ ที่ของทุกอย่างมันใช้ต้นทุน
ใช่
พอต้นทุนต่ำแม่งก็กระจอกเนอะป่ะ
อืม
จริง
แต่เราควรมีแบบธรรมดาให้ลูกค้าแตะได้ด้วยแล้วก็มี
อ่า
พรีเมียมบ้างอะ
อืม
ไปในเวนั้นบ้างดีกว่ามันจะ ไม่น่าเบื่อ
เดี๋ยวเราเอาเสื้อที่บ้านเรามาขาย
ใครชอบนะ ก็มาที่นี่ได้นะ
ได้พี่หัก 90% หักเข้าร้าน
ก็คือ 10% ถึงเรา 90% เข้าร้านไปยิ่งคุ้มอยู่นะผมว่าใครได้เอาเสื้อฝากขายพี่แจ๊ค
กูเช็คแบตได้เมียมึงแบตเต็มเลยนะว่านะ มึงลดไปหลายขีดนะเมียมึง
หนูฟังพี่พูดไง
ยังไม่ลดเลย อ๋อโอเค
ฟัง อันนี้ย้อนไม่ย้อน ร้านพี่แจ๊คอยู่ที่สยามซอย 3 สยามสแควร์นะถ้าเกิดว่าอยู่ข้างล่างเนี่ยถ้าตรงร้านพี่แจ๊คเลยข้างล่างจะเป็นร้านสูท
สยามสแควร์ซอย 3
ถูกไหมเป็นร้านสูทเดินเข้าข้างร้านเข้าหลังร้านก็ได้หรือจะเข้าไปข้างหน้าก็ได้
ถูกต้อง ใช่ใช่
ได้เหมือนกันใช่
ใช่ใช่
ได้ทั้งข้างหน้าข้างหลัง
ออกมาจากสยามสแควร์วันก็ได้ออกมาก็จะเจอเลยทางออกด้านข้างก็จะเจอร้านพี่แจ๊ดเลยขึ้นชั้น2ได้เลย
อืม อืม ใช่ใช่เดี๋ยวก็จะมีป้ายไว้ให้นั่นแหละ
ใช่
พี่รู้ไหมว่าชื่อเสียงพี่เนี่ยมันอยู่มาเนี่ย เอาเท่าที่ผมรู้จักพี่มาเนี่ย มันหลายปีมากนะพี่แจ๊ค
มันก็มีนายมันเหมือนเกือบจะ มีช่วงนี้แหละที่คิดว่า
พีคพีคขึ้นมา
มันเขาเรียกอะไร
มันต้องนับตั้งแต่จากแวนฟอร์ได้ไหมพี่เอาจริงๆแล้ว
แวนฟอร์เปลี่ยนชีวิตพี่เลย
แวนฟอร์นี่ปุ๊บเลย
เปลี่ยนชีวิตพี่ทุกอย่างเพลงเดียวอะเปลี่ยนชีวิตพี่ทุกอย่าง
วิธีการเล่นเอางี้เหรอคนมันชอบถามตลกว่าแบบตลกเล่นกับใครรู้สึกสบายใจที่สุด พี่มีไหมตลกดวงใจว่าแบบเฮ้ยกูเล่นกับคนเนี้ย แม่งอุ่นใจว่ะกูเล่นกับแก๊งเนี้ยก็ได้ไม่ต้องกับใครก็ได้พี่ไม่ต้องระบุคนเงี้ยแบบกับกลุ่มใครที่เรารู้สึกสบายใจ
พี่บอล ถ้ากลุ่มก็คือก็ที่อยู่กันเนี่ยแหละเพราะมัน
ก็แก๊งกันมาดีครับ
ไม่อยู่มานานอะจริงมันว่าคนเราก็เหมือนคนเรานานๆเจอกันทีอะ ไปทำงานร่วมกันอะสมมุติว่ามึงจะคนนานๆเจอทีมันถามว่ารู้ใจไหมมันอาจจะรู้ใจเว้ยแต่ว่าการงานอะการงานมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะเว้ยตลกก็มันทีมเวิร์ก
สนิทใจ อืม อืม
มันดีแต่ถ้าแบบออกไปเดี่ยวๆเงี้ยถ้าออกไปเดี่ยวเนี่ยพี่ชอบเพลงพี่บอล
มันคือช่วยเราได้
เขาเอาเราไปหาได้พี่บอลอะ
อืม
เขารู้เขาเหมือนอ่ะ feel พี่บอลอะ feel เนี้ยมองตารู้ใจ
อืม มันถึงเหมือน
เขาจะชอบพูดบ่อยมากว่า ได้ดังใจคุณจริงอะไรเงี้ยเขาจะพูดอย่างนั้นอ่ะ
เพราะว่ามันก็ต้องได้คู่นะบางทีอะตลกมันเล่นมันต้องมีคนช่วยปูให้มันก็จะได้แต่ถามจริงพี่แจ๊คเล่นคนเดียวเล่นก็เล่นได้พี่
แต่ถ้า stand-up comedy ไม่ได้
คน
อืม
ถ้าแบบนั้นมันก็อีก way นึงไงพี่ way ขออนุญาตเอ่ยชื่ออย่าง
เออ
way พี่โน้ตมันก็จะมีอีก way นึงมันไม่ใช่ way พวกเราไง
อ่า อ่า เออใช่
way เขามันเป็น talk ไงพี่
ใช่ให้พวก
ให้เราไปยืนเล่าอะไรเงี้ย
มันเกี่ยวด้วยนะตลกอ่ะบางคนเขายังไม่เชื่อเราเรายังเล่นอะไรมากไม่ได้
อ่าใช่
ตัวตนเรายังไม่ชัดเจนอ่ะเล่นอะไรก็ไม่ได้เขาไม่สามารถบอกได้ว่าไอ้นี่มันเป็นอย่างนี้แหละ ไอ้เนี่ยมันเล่นอย่างเงี้ย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเพราะตลกพอตัวตนมันชัดเจนแล้วอะแต่เหมือนวงการตลกเขาพูดกันอะ
ค่ะ
คนดังอะ
เล่นอะไรก็ขำ
เล่นขำกับคนรอดู
อืม
ศรัทธา
มึงเล่นอะไรมาเหรอง่า แต่ ช่วงแรกๆก็จะเหนื่อยไง
มันต้อง
คนมันยังไม่เชื่อ
ค้นตัวเองนะพี่นะ
มันต้องเป็นคนอื่นมาก่อนแต่ตลกบางคนเขาอาจจะเป็นตัวเองมาก่อนแต่พี่อ่ะ ไม่ได้เป็นตัวเองมาก่อน
เขาต้องเป็นคนอื่นมาก่อน
พี่ก็เล่นตามคนอื่น
ก็เหมือนกันซึ่งผมก็เป็นนะพี่
เล่นตามคนอื่นเล่นพี่บอล กูยังช็อตเหมือนพี่บอลเลยสมัยก่อนอ่ะ เล่นทุกอย่างให้เหมือนเขาอ่ะ ทุกอย่าง
เออ
พี่ลงพี่เลิงอะไรเงี้ย
มันก็ต้องจำมานะพี่นะ
เล่น มันต้องจำมาแต่สุดท้ายแล้วพอมาตกผลึกอ่ะเล่นมันดูให้มันสดสด
อืม
ฝึกอ่ะ ฝึกเล่นสดอ่ะ ใช่
จริงๆมีแก้วน้ำพี่แจ๊ดด้วยนะพี่แจ๊ดลงไปเหลืออยู่4
ใช่มีทุกอย่าง
ใบ
เดี๋ยวสี่ใบ
พี่แจ๊ดทำมากี่ใบ
FC ที่แดกน้ำท่อมเขาเอาเหมาหมด แต่คุณมากนะน้อง thank you มาไหนเนี่ย น้องแขมมา thank you นะน้องขอบใจมาก
น้องจะถ่ายเซลฟี่เปล่า
น้องแขก
ถ่ายรูปป่ะ
ถ่ายรูปไหมลูก
ไม่รู้ว่าใช่เดี๋ยวผมได้ย้อนไปยุคคาเฟ่หน่อยพี่แจ๊ดยุคคาเฟ่พี่แจ๊ดจำได้ไหมยุคนั้นไปเล่นตลกคือมันยังไม่ใช่เป็นแจ๊ดปัจจุบันเนี้ย
มา อืม อืม อืม
ความต่างมีพี่เล่นปัจจุบันนี้กับตอนนั้น
มันต่างอยู่แล้วไอ้นายยุคที่เรามุ่งมั่นน่ะ
ใช่ ตั้งใจอะ
ตั้งใจอ่ะ ไอ้เหี้ยไปยืนไม่พูดอะไรก็ชอบตอนนั้นอ่ะ
ก็อยากไปนะ
ทุกอย่างมันจะถูกพัฒนาไปเว้ยเมื่อก่อนตอนไม่เรียนหนังสือไม่เป็นไรกูไม่ต้องเล่นก็ได้
อืม
ขอตีชิงตีฉาบ
ไปยืนจ้องแจ้งจ้องแจ้ง
อืม
ขอให้กูได้อยู่ในมวลนั้นอ่ะ
เองดิ เออ
เสร็จปุ๊บขึ้นไปร้องเพลงแล้วก็ยืนตายาวเลยไม่เอานะเกรงใจไม่ดีเราเกรงแล้วก็ยืนเกรงใจคนอื่นอยู่ข้างหลังเลยยาวเลยไม่พูดไม่เล่น เกรงใจเขาไม่กล้าไป
มันจะไปคว้าไม้อย่า
ไม่แต่ชวนชื่นก็ไม่ตลกล็อกไง
อืม
เขาจะมีช็อตของเขา
อ่ะแจ๊คแต่เล่นอย่างนี้เล่นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็ยืนพอยืนนานๆปุ๊บ อยากจะเล่นแต่อยู่ในใจอ่ะแต่ของพี่มันจะเป็นอย่างนี้เว้ยไม่อยากเป็นตัว
อืม
พี่ค่อมว่ะ
เอ
อ
อ
อยากเป็นอะไรอย่างเงี้ย
๋อ
ตัวนครเขาก็หนัก
ตัวพ่อ
ใช่มันมีช่วงหนึ่งที่เหมือนพี่จิ้มไม่อยู่พี่ค่อมไม่อยู่บ้างเราก็ได้แทนไง
อยู่นะ
อ
เราก็
ืม
เราได้แทนอะไรอย่างนั้นอ่ะใช่มันถูกพัฒนามา
เล่นได้ มาเซ็นได้เลยครับ
อ่ะขอบคุณมาก มัน สำหรับพี่มันยากพี่เคยร้องไห้ กับสิ่งเนี้ยพี่ไม่เคยบอกใคร บ่อย
มันกดดันใช่ป่ะพี่มันอึดอัดหรือไง
มันไม่ได้กดดันหรอก มันกดดันหรอกมันแบบช่วงหลังๆมันมีช่วงหนึ่งอะที่เราพยายามนะมันนั่นแหละไอ้บันนี้ร้องไห้แบบเมื่อไหร่จะถึงว่าเราอยากจะพอมันทำงานมาสักพักเราอยาก
อ่า
เราเห็นคนเดินเรียกคนนั้นคนนี้
อืมอืมอืม
คนนั้นคนนี้
คนจำได้มันก็เล่นง่ายกว่านะ
ถ้า เขาเรียกพี่ค่อมไปเนี่ยนี่ไม่มีใครรู้จักชื่อกูเลยอยากมีคนรู้จักแต่เราเก็บไว้ในใจนะเว้ย
เออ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  อืมอืมอืม
เราไม่พูด
เราไม่เก็บเก็บไว้ในใจ
คือมันพูดไม่ได้อยู่แล้ว
พี่ว่าโชคชะตาด้วยแหละ โชคชะตา
โชคชะตาฟ้าลิขิตประวัติชีวิตเจ้าเอ๋ย
ใช่
โชคชะตามันก็จะนำพาเราไป
ใช่
วันแต่เขาบอกว่าคำนี้ผมได้ยินตลกพูดบ่อยมากนะทำไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยอย่าหยุดเดี๋ยววันหนึ่งมันถึงวาระเวลาและโอกาสของมัน ถูกที่ถูกเวลามันจะมาของมันเอง
แล้วอันนี้อีกอย่างหนึ่ง อย่ารอโอกาสเข้าหาเดินเข้าหาโอกาส
อย่าทิ้งมันนะพี่นะ
อย่าทิ้งมันไม่ใช่ความท้อเนี่ยมันทำลายความสำเร็จ เราจริงๆนะเว้ย อย่าท้ออย่าถอยทำต่อไปเรื่อยๆจริงๆทำต่อไปเรื่อยๆเรารักมันด้วยแหละเรารักมันด้วยแหละเราเลยทนกับมัน
อืมใช่จริงๆพี่
ได้ไง รักกับมันทนกับมันทนมันได้อะ เริ่มขึ้นเล่นนะตั้งแต่อายุ17ปีนี้กู40กูเพิ่งดังตอน30อ่ะ
10 กว่าปี13 ปีอ่ะ
13 ปีนะ
ลุ่มๆดอนๆอย่างเงี้ย
อดทนอ่ะ
แต่พี่ก็ดังมาพอ30ปึ้งปุ๊บพี่ยิงยาวเลยนะแล้วพี่ก็ดังขึ้นเรื่อยๆเลยนะคือมันเอาคลิปตอนเนี้ยอะไรก็
ก็ยาวเลย
MVP ของพี่อะหลักล้านหมด
พี่ว่าพี่ก็ขอบคุณโอกาสหลายๆอย่างมาก ขอบคุณโรงเรียนชวนชื่นที่มันดีมากพี่ได้ไปอยู่กับพี่ลงที่เป็นครูอีกคนหนึ่งพี่บอลที่เป็นครูอีกคนหนึ่ง มันมีสมการอะไรด้วยนะตลกมันมีบวกลบคูณหาร
อืม
มันมีอะไรเหมือนกันมันต้องใช้ความคิดไม่ใช่มาสักมัน
มันยากนะพี่
เล่นแล้วไม่คิดอ่ะ
อืม
มันยากว่ะแต่พอเหมือนพอมันเราเริ่มเก่าแล้วทีนั้นเราจะเริ่มรู้ว่า ยังไม่เข้าเดี๋ยวค่อยออกมา
อ่าอ่า
ไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งที่สุดนะพี่ไม่ ได้เก่ง พี่ขอบคุณประสบการณ์ที่มันผ่านมาของพี่ดีกว่า
พี่แจ๊คเก็บประสบการณ์มาเยอะ
ขอบคุณความ พี่รักอาชีพนี้มากพี่ชอบไปทำงานมา ไป200กูว่าเอาขอให้กูได้เล่นน่ะ ไปพี่หลุยเงี้ย มัน200 300ขอให้กูได้ไปอะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่หลุยเนี่ยก็เหมือนเป็นครูพี่อีกคนเนี่ยเขาก็เล่นมาให้พี่เห็นนะไม่เกี่ยวนะ
ไม่
เขาไม่ได้เป็นครูพี่เหรอ
เคย
เขาสอนไหมเขาบอกอะไร
ไม่สอนชอบมากวนตีน กูกวนตีนกลับไง
เขาอาจจะเป็นว่าแย่ให้พี่มีรอยยิ้มหรือเปล่า
ให้พี่เก่ง
คือจิตใต้สำนึกข้างในเป็นคนนิสัยไม่ดีอะแต่เล่นตลกดีแค่นั้นอ่ะ
แต่พี่หลุยจะลองเก่งแต่
แต่กะกูเนี่ยเอาคนกะคนอื่นพี่หลุยดีก็ไม่รู้อ่ะเขาบอกพี่หลุยดีก็หลายคนแต่สำหรับกู ไม่ดี
ไม่ดี
ไอ้นี่คบไม่ได้
เป็นพี่น้องกันยังไง
ฮะผู้เล่นพี่หลุยแกก็ดีพี่หลุยก็เป็นคนถังยากจนชื่อมาเหมือนกัน
พี่หยุด
พี่หลุยเขายุคแรกๆเลย
ยุคเริ่มต้นเลยนะ
แล้วพี่หลุยก็เป็นคนที่มันล็อกกี้อะ มวยยังเก๋าอยู่อะแต่มันยังเก๋าอยู่อะพี่หลุยอะ
แกก็ยังเก่าอยู่ทุกวันเนี้ย
ใช่
เล่นกับแก
ใช่คือทุกอย่างเขายังเก็บไว้หมดรังแคยังเก็บไว้ให้อำเลยจริงๆเขารักษาหายได้นะ
เขาก็ไม่ทำ
กลัวแบบ เพื่อนร่วมงานแบบไม่มีทางเล่น
ไปอำเขาสกปรกอะไรมันจะไม่มีทางเล่นไง
ใช่ใช่
อ๋อ
10 วันสระทีอะผมอะ
ตามกันมา
เขาคิดอย่างนั้นเหรอ
เพื่อให้มีรังแค
เขาคิดอย่างนั้นจริงๆใช่ไหม
ใช่
สุดยอด
เขาเป็นคนอย่างนั้นจริง
เสียสละมาก
มึงเชื่อป่ะ คนเหี้ยอะไรเก็บรังแคมาเนี่ยเมื่อกี้บอกก่อนนะว่ากล้องมันมีปัญหาก็เลยใช้โทรศัพท์บอกขอโทษท่านผู้ชมทุกคนด้วย
ไม่หมด
ค่ะขอโทษค่ะ
ต้องพูดนายไม่ได้แล้วเขาก็ต้องถามเดี๋ยวเขาต้องมาถามมึงเชื่อไหมว่าทำไม
นายต้องพูด
ทำไม
คุณภาพ
ไม่ดี
เออ
ทำไมมึงต้องให้กูสอนทุกเรื่องเลยวะ
เลย
อ่ะขอโทษเลยขอโทษก่อน
ผมเนี่ย
พี่แจ๊คขอโทษด้วย
ขอโทษ
ค่ะ
ไม่ได้ชอบกู นั่นแหละ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมแบบอยากพูดกับพี่นะคือพี่เป็นคนแรกนะ ไม่เกี่ยวกับคนแบบใกล้ตัวนะไม่ใช่เมียเงี้ยแต่พี่เป็น
อืม อืม
คนแรกที่บอกว่า ให้ผมทำวงคอนเสิร์ตมึงทำเลย
อืม
มึงอย่ารอมึงต้องรีบทำมึงต้องรีบทำ
สนับสนุน
อืมถูก อายุมึงอ่ะเริ่มแก่ขึ้นไปมันจะยากครับมีไฟอ่ะอยากทำอะไรทำไปก่อนเลย เพราะเวลาพอเริ่มอายุเยอะกูก็เพิ่งรู้มาไอ้เหี้ย40ข้อเข่าแม่งก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เออมันเยอะแล้วนะ
ใช่อยากทำอะไรเคยคิดว่าอยากจะทำอะไรฝันไว้ว่าอยากจะทำอะไรทำแม่งมันซักก่อนเลยเพราะว่ามัน แก่ไปก็ไม่ชีวิตอย่างอ่ะถ้าคิดไปถึงความตายชีวิตมันมีครั้งเดียวอ่ะ อยากทำอะไรทำแม่งไปเถอะ
ทำให้มีความสุขก็ทำไป
เออทำไปเถอะ
หนูว่าบอกเขานานแล้ว
อืม
ทั้งเรื่องวงเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่า
อืม
แต่เขาอะพอมาได้ยินพี่แจ๊ดพูดอะเขาฮึดเลย
อืม
นายอะ
อืม
เหมือนแบบ
ผมแค่ไม่เชื่อมั่นตัวเองไงพี่แต่เขาก็อยากเขาอยากให้เราทำอะไรหลายๆอย่างก็เราเข้าใจได้แต่พอเราบอกเฮ้ยอย่างเงี้ยมาทำงานด้วยกันแล้วบอกเฮ้ยพอคนอย่างเงี้ยมองมันเหมือนน่าจะเห็นอะไรในตัวเราอ่ะเฮ้ยผมก็เลยบอกแฟนว่าทำเลยดีกว่า
เออ เออ ใช่เพราะว่าอย่างน้อยมันพัฒนาไปได้ทั้งสองอย่างมึงร้องเพลงด้วยกูมึงทีมมึงเล่นตลกด้วยก็ได้มันได้ทั้งสองอย่าง
นี่เห็นไหม
พี่
มาแล้ว
อะไรจริงโทรไปบอกเขาจริง
เขากำลังพูดถึงพี่อยู่พอดี
ยินดีด้วยนะ
ขอบคุณมากพี่ก็ร้านมันก็เพิ่งทำพี่เอ้ย
เลย
อาจจะดูวุ่นวายหน่อยวันนี้เพราะว่าเสื้อผมก็แขวนละเกะละกะนิดนึงเดี๋ยวค่อยๆทำไป
แต่คนรู้จักเยอะนะ
ก็คนก็ ลงเพจลงอะไร
ไม่ใช่เชื่อมใจอ่ะ
ให้มีความสุขขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเบียดเบียนเจ้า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 
สา
สาธุ
ธุ
พี่มานั่งเลย
เอาทำด้วยกัน
เอาเลยเอาเลยเอาเลยนี่ร้านเขา
เยี่ยมมาเร็วเยี่ยมมาเร็ว
ไม่ที่บอกโทรหาเขาอะจริงๆมันจะโทรไปขอบคุณ
เมื่อกี้เขาพูดถึงพี่อยู่ เขาพูดถึงพี่พอดีพี่ก็ถึงพอดี
ที่ผมดูหม่ำแจ๊สแล้วผมโทรไปหาพี่อะ
เออพี่นั่งก่อน ไหนๆพี่ก็มาแล้ว แป๊บเดียว
ถ่ายรูป
เดี๋ยวค่อยถ่ายที่
แต่ร้านดอกไม้ไม่เชื่อ
อ๋อรีวิวให้เขาด้วย
นี่ก็ไม่ใช่
ก็จนมาถึงวันนี้ผมว่า
แม่กินข้าวยัง
ผมเชื่อว่าแม่กินข้าวหรือยัง
ข้าวยังจ๊ะ 5 โมงเลยเนาะ
คือ
เออ
เปิดร้าน
วันนี้พี่ก็มาไกลที่สุดแล้วผมเชื่อว่าพี่ก็เป็น
ไกลก็บอกเกินครึ่งทาง
4 โมงเย็น
ไอดอลของใคร
จัดไปแม่จ๋า
โอ้ย คุยเบาๆเลยพี่
นายไม่นาย
ก็รู้ว่า
ป๋า
แม่พาเขามาตั้งนานแม่เขายังไม่พูดอะไรเลย
แม่ป๋าแม่รัก
แม่กูแต่งตัวแบบไปออกโหนกระแส แม่ค้าโดนยึดร้าน
มาไกลก็
น่ารักน่ารัก
แล้วพี่ก็เป็นไอดอลของตลกกับใครหลายๆคนผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่มองพี่เป็นไอดอลอยากให้แบบ ก็อยากให้มันไปถึงตรงนั้นเหมือนกันพี่ไม่รู้ว่ามันจะทำได้หรือเปล่าแต่ก็จะพยายามกันต่อไป
แต่นายก็มาดีแล้วไงแต่เราก็มีน้องๆหลายๆคนเห็นก็ดีใจนะบางทีเห็นเด็กมันมีคนอยากเป็นตลกอยู่ก็เยอะนะเพราะอาชีพพวกเราแม่งบางทีอาจจะมีบางกลุ่มที่แม่งว่ามองอาชีพนี้แม่งกระจอก
เยอะพี่เยอะ
แต่เวลาสำเร็จแม่งไม่กระจอกด้วย
ใช่
นะ
ต้องสู้
แต่เราตัวที่มันมีเหมือนกันแหละอยู่ที่ใครแม่งเหยียดไม่เหยียด นึกออกปะ ใช่
ต้องสู้กันไป
อืม
ณวันนี้ก็ร้านพี่แจ๊ด สนใจอยากซื้อเสื้อผ้ารองเท้ามีทุกอย่างนะผมบอกให้เลยมีทุกรุ่นทุกแบบพี่เป็นคนแต่งตัวไม่จำกัดเลยนะ
ได้หมด
ไม่จำกัด
แต่งได้หมดไม่จำกัดแนว ก็แต่งมั่วๆซั่วๆไปชอบอะไรก็ใส่งั้นอ่ะ ใช่
ท้ายแล้วคุณพูด อะไรช่วยผมหน่อยได้ไหม คุณยศ
พูดไปตั้งเยอะแล้วนะ
คุณมาพูดอ่ะพูดฝากร้านพี่แจ๊ดหน่อยเนี่ยฝา
เออ
ก็
อืม
กร้านพี่แจ๊ด
ฝากร้านพี่แจ๊ดนะคะอยู่ที่สยามสแควร์ซอย3ค่ะ
อืม
ชื่อร้านว่า
JSPKK
อืม
หรือว่ามีเพจร้านก็มี
มีเพจร้านก็มี
เพจของพี่แจ๊ดอยู่แล้ว
JSPKK Store
เป็นไอจีมีแค่ไอจีก่อนตอนนี้
แน่
มีเป็นไอจี
อืม
เดี๋ยวไปขึ้นไอจีพี่แจ๊ดด้วยแล้วก็มี
อืม
เพจ
หนูว่าคน
ร้านอยู่แล้ว
ช่องติดตามพี่แจ๊ดอะคนรู้อยู่แล้ว
นี่มันก็ไม่แน่หรอกคุณจะคิดอย่างนั้น
รู้อยู่แล้วใครๆก็รู้ใครๆก็ติดตาม
ของเรา
จากช่องคนอื่นเขา
ถ้ามาไม่ถูกติดต่อใครได้ไหมโทรหาใครได้ไหมแบบ
มาถูกอยู่แล้ว
ถามคนแถวเนี้ย ถามคนแถวเนี้ย
ใครๆก็มาถูกสยามสแควร์ซอย3ออกเดินออกมาจากนิโดก็เห็นละ มาจากสยามสแควร์วันก็เห็น
ร้านดังถามมาเลยจากหัวซอยใครก็ได้ ใครก็ร้านพี่แจ๊คอยู่ไหนครับพูดเลย
เขารู้
เยอะ
วันนี้ขอบคุณพี่มากๆนะ
เช่นกัน
ขอบคุณพี่แจ๊ค
น่ารัก
เช่นกันน้องเช่นกันน้องร่ำรวยร่ำรวยนะ
มากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนครับ
ขอบใจมากขอบใจมาก
น่ารัก
ฝากกดติดตามนะครับผมช่องเรานะครับ
เป็นพี่ที่น่ารักตลอดจริงๆ
อ่า
ให้กำลังใจพวกเราเสมอ
อืม
อันนี้ผมพูดได้ไหมว่าโชว์วงผมก็เนี่ยเขาเป็นคนคิดให้
ก็มีสูแบบ
ไม่ใช่หรอไม่เป็นไรเล็กน้อยแต่พี่ชอบนะ
ไม่พี่แจ๊คคอยจะให้คำแนะนำ
ชอบนะที่มึงร้องเซตสากลอ่ะพี่ชอบนะ
พี่
จริงเหรอ
อะไรเห็นมึงร้องสากลก็แบบเฮีย กู กูกว่าจะร้องเพลงแกะนานมาก
นี่เขามีเวลาให้ผม7 วัน
นี่
หนูบังคับ
ดีแล้ว
7 วันต้องร้องให้ได้
ดีแล้ว ดีมากอันนั้นดีมากอันนั้นพี่ชอบเลย
และแปลกว่าทุกคนร้องได้ผมก็งง ผมเองผมก็
อัพตาฟังกูอยากมาเล่นเลยเห็นมึงร้องอะไรกูอยากมาเล่นมากเลย ใช่
พี่เป็นหนึ่งแรงบันดาลใจของวงผม
แรงบันดาลใจ
อืม
ทุกครั้งที่ผมและผมไปดูวงพี่มาล่าสุดผมก็บอกน้องๆว่าเดี๋ยวถ้าวันหนึ่งมีพี่แจ๊ดเล่นใกล้ๆในกรุงเทพผมจะพา
จะพาไปดู
ทีมผมทุกคนไปดูวงพี่เล่น ให้ดูว่าเฮ้ยเนี่ยมันคอนเสิร์ตที่มันเล่นจริงๆคือเป็นแบบนี้นะ
ก็ช่วยๆกันแหละ
มันตัดความแบบผมไปดูพี่นะ
ดู อืม
เหมือนพี่ตัดภาพความว่าเป็นพี่แจ๊ดไปเลยอ่ะ
แต่ใช้เวลาอยู่ ใช้เวลาอยู่เพราะว่าเราอยากให้ได้บทบาทเราตั้งเป้าว่าบทบาทของเรามันคือต้องเป็นแบบเนี้ย
อืม
แต่เมื่อก่อนลองผิดลองถูกมาก่อนแต่ตอนนี้เฮ้ยแม่ง feel นี้ดีกว่า เล่นตลกแต่เขาดูเราออกรายการก็ได้
ใช่
อันนี้มันเป็นพื้นที่ที่เราอยากจะนำเสนอแต่เราเคยนำเสนอนู่นนี่นั่นมาเละเทะอะไรหมดแล้วจนมันตกผลึกแบบเนี้ย
ศิลปินนักร้องอ่ะ แล้วมันเหมาะกับพี่มากจริง
อืม
เมียผมพูดเหมือนพี่เธอความคิดเหมือนพี่แจ๊ดเลย
อืม
ดีจังเลย เธอเก่งมากเลยนะ
ไม่สา
จ้าดมใหม่
โอ้ได้
ขอบคุณมากนะพี่แจ๊ดนะขอบคุณพี่แจ๊ดมากครับแล้วก็ฝากไปโอ้ฝากจะบอกฝากกดติดตามช่องพี่แจ๊ดก็
โอเคน้อง thank you thank you
ไม่ต้องหรอก
เอาเป็นว่า
ให้คนทางช่องพี่แจ๊ดมาติดตามช่อง
ฝากติดตามน้อง
ฝาก
เรา
เออ
คนติดตามช่องพี่แจ๊ดกดติดตามผมด้วย
ต้อง
คลิปผมไม่ได้ลงมา2 เดือนคลิปพี่แจ๊ดเป็นคลิปแรกของการเปิดศักราชใหม่ของผมเลย
เออ
นะครับฝาก
แต่ถ้าหายนานๆ YouTube แม่งคนดูน้อยเจอ
ขอบคุณมากครับ
ก็ไม่ถูกโอเค
ขอบคุณพี่แจ๊ดมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะพี่ชาย
เจอกัน
รวยๆเฮงๆ
ฝากมาแล้วพี่แจ๊ดด้วยนะ